สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม meeetsocialgame กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาแนะนำการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับทีมงาน Dev ก็ได้มีประกาศใน Discord มานะครับว่าเดี๋ยวเตรียมจะมีอัปเดตใหญ่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายหัวข้อมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตรง Discord กันเลยละกันนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่าแต่ละข้อแต่ละข้อมันคืออะไรบ้าง แล้วก็จะมีผลอะไรกับเกมบ้างนะครับ เปิดมาก็หน้านี้เลยนะ เป็นโปสเตอร์ใหญ่นะครับ บอกว่า Free Coin Earning นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรครับ เนี่ยครับ เขาประกาศมาเมื่อช่วงประมาณสักบ่าย 2ของวันนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ข้อนะครับ คือเขาก็บอกว่าจะเป็นการอัปเดตเนี่ยนะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันเวลาเนี่ยจะบอกกันอีกทีนึงนะครับอ่ะมาดูกันเลยละกันนะครับ ทั้ง 7 ข้อ ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าก็คือจะเพิ่มในส่วนของการ earn เหรียญนะครับที่แบบเป็นฟรีเลยนะครับนะโดยที่ไม่ต้องซื้อ NFT เลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนใดๆเลยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับสามารถที่จะ earn เหรียญได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดจริงๆยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์กันจริงๆ ก็คือเหมือนเขาต้องการที่จะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับ เพราะว่ามันจะไปสัมพันธ์กับข้อ 2 ด้วยนะครับ ข้อ 2 เนี่ยเขาบอกว่าระบบการชวนเพื่อนนะครับ คือปกติเราจะชวนได้แค่ 1 คน คือหมายถึงว่า 1 ขั้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเพื่อนไปชวนต่ออันนี้ไม่มีผลอะไร แต่ต่อไปเนี้ยเขาจะทำเป็นแบบ multi layer นะครับ ก็คือเราชวนเพื่อนคนที่ 1 ไปเนี่ยนะครับ เราก็ได้รางวัลได้ reward เป็นค่าตอบแทนในการชวนใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อนคนที่1เนี่ยไปชวนเพื่อนคนที่ 2 ต่อนะครับ ซึ่งคนที่2เนี่ยสมัครต่อจากคนที่ 1 นะ เราเองก็จะได้ reward ตรงนั้นด้วย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ได้อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นแบบ ลดหลั่นลงไป นะครับ คือ 2 ข้อเนี้ยมันประกอบกันเนี่ยครับ มันแสดงให้เห็นว่าทางตัวเกมเองเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาแบบเยอะมากๆเลย นะครับ จริงๆเป็นข้อดีมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นตัวเกมที่ดีมากเลยนะ คือภาพสีสันสดใสสวยงาม แล้วก็มีระบบโซเชียล ระบบการขโมยของ ระบบการช่วยเหลือเพื่อน นะครับ การส่งของให้กันนะครับ ระบบ Family นะครับ คือบอกว่าจริงๆตัวเกมดีหมดเลย แล้วก็ การปลูกพืชปลูกผักนะครับ รวมไปถึงเลี้ยงสัตว์ แล้วก็การนำไปผลิต นะครับ เป็นสินค้า นะครับ แล้วก็การส่งภารกิจต่างๆ ถือว่าดีมากนะครับ เอามาผสมผสานกับ การ earn เหรียญ ต้องบอกว่าดีมากจริงๆนะครับ ก็ชื่นชมตรงนี้ ในตัวเกม แต่ว่า เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ราคาเหรียญมันลงไปเยอะนะครับ ทำให้มีผู้เล่นหลายๆคนเขาก็เลิกไปนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Dev เนี่ยพิจารณาที่จะ หาวิธีการในการเชิญชวนผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับนะก็ดีครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าตัวเกมยังดีอยู่นะครับ โอเค ข้อที่3นะครับ เป็นเรื่องของ ฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่เป็นฟังก์ชัน เขาบอกว่าเป็น equipment reroll นะครับ โดยใช้ MST คือหมายความว่า เวลาเราเปิดกล่องมานะครับ บางครั้งเนี่ยเราได้ตัว gem ที่ไม่ต้องการนะครับ สมมุติเราต้องการ Wisdom Gem ใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าเราได้เป็นแบบ เป็นอันอื่นน่ะที่เราไม่ต้องการอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ก็คือ reroll ใหม่ได้ นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเสีย MST ไปด้วยนะครับ แต่ว่า อันใหม่มันไม่ได้แปลว่าเลือกได้นะ คือมันจะ random นะ เขาบอกว่า gen randomly นะครับ ก็คือเป็นการ random gem เอา อาจจะได้ซ้ำอันเดิมก็ได้ นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอันใหม่ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของการ burn เหรียญที่ดีมากเลยนะ คือก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ คงอยากได้เป็น Wisdom Gem เนาะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย Wisdom Gem ราคาแพงที่สุด นะครับ หลายคนเปิดมาแล้วได้แบบ ได้ gem สีม่วงอย่างเงี้ย สีฟ้าอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันถูกมากนะครับ เขาอยากได้ gem สีแดงกันใช่ไหมครับ ก็ เราสามารถที่จะเอาไปรีได้นะครับ ถ้าไปรีแล้ว มันก็ต้องเสีย MST ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยนะครับมันเป็นการ burn เหรียญที่ ต้องบอกว่าน่าจะมีคนใช้บริการตรงนี้เยอะมากเลย นะครับ โอเค อันนี้เป็นวิธีที่ดีนะ ข้อ 3 นี่ถือว่าโอเคเลย ข้อที่ 4 ครับ เป็นการเพิ่มภาษาเข้าไปในเกมนะครับ ที่ผ่านมาก็จะมีภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาก็จะเพิ่มภาษาญี่ปุ่นเข้าไป เพราะว่า community ของญี่ปุ่นเขาค่อนข้างใหญ่ นะครับ แล้วตอนนี้ก็เพิ่มพวกภาษาของอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็เวียดนามนะ เวียดนามก็มีคนเล่นเยอะมากเกมนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีภาษาอื่นๆด้วยนะครับ เกมนี้คนไทยเล่นน้อยนะ จริงๆก็เสียดายนะ จริงๆคนไทยแบบ เป็นเกมที่ดีนะ เพราะตอนนี้เห็นหลายคนก็หาเกมในลักษณะของเกม NFT เนี่ย นะครับที่จะเล่น แต่ว่า อาจจะเกมนี้อาจจะไม่ค่อยดังนะครับ ประชาสัมพันธ์อาจจะน้อยหน่อยนะครับ คือเกมนี้ไม่ค่อยโปรโมทอะไรเลย นะครับ เพราะนั้นหลายๆคนก็จะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็จะเป็นคนแค่กลุ่มเล็กๆที่จะมาเล่นนะครับ ก็เขาก็เลยยังไม่ได้ support ภาษาไทยนะ แต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ ถัดไปนะครับข้อที่5เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ เขาบอกว่า continuous help function นะครับ ก็คือต่อไปเนี้ยเนี่ยนะครับ เวลาที่เราไปช่วยเพื่อนเนี่ยเราไปในหมู่บ้านเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วสมมุติว่าเราไปในหมู่บ้านเพื่อนแล้วเนี่ยไปบ้านของเพื่อนแล้วนะ ปรากฏว่าเราช่วยเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมครับ เราไม่มีทรัพยากรที่จะช่วยเพื่อน เราก็ต้องถอยออกมา กลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปช่วยใหม่ อย่างเงี้ยนะครับ หรือจะต้องเลือก นะครับ ในสมุดของเพื่อนถูกไหมครับ ซึ่งต่อไปไม่ต้องละนะครับ เขาบอกว่าต่อไปเราสามารถที่จะ continue ได้เลย นะครับ ก็คือสามารถที่จะคลิก to jump ก็คือคลิกไปแล้วก็กระโดดไปยังหมู่บ้านของเพื่อนถัดไปได้เลยที่เขาต้องการให้ช่วยเหลือ อันนี้ก็จะสะดวกขึ้นนะ จะเร็วขึ้น คือไม่ต้องมาเสียเวลาโหลด นะครับ มันช้าใช่ไหมครับ ก็ดีครับ ก็ดีนะ ข้อที่ 6 นะครับ เป็นการเพิ่ม อีโมจิของแชทนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย ส่วนใหญ่เนี่ย ในแชทเนี่ยก็จะคุยกันใน Family เนี่ยแทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ก็จะช่วยเหลือกันเฉยๆ ส่วน ใน World เนี่ยนะครับ หรือในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็จะพิมพ์ไปแค่คำว่า help คือให้คนอื่นมาช่วยนะครับ บางครั้งเนี่ยใน Family เราอาจจะช่วยได้ช้าหน่อยอะไรเงี้ยนะเพราะว่าจำนวนคนน้อยใช่ไหม เราก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือ อย่างคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า help ใช่ไหมครับใน world เนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อีโมจิหรอกนะครับ แทบไม่ได้ใช้เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ก็มีก็ดีครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ก็ซ่อม บั๊กต่างๆนะครับ ซึ่ง ถามว่ามีไหมยังไม่ค่อยเห็นนะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดีนะ คือบั๊กน้อยมากเลยนะครับ แทบไม่ค่อยได้เจอเลย อาจจะเป็นว่าเกมที่มันค่อนข้างง่ายด้วย นะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรมากมาย แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องของสีสันนะครับ แล้วก็ตัวระบบเกม เนาะ โอเค นะครับ เพราะนั้นก็จะมี ข้อแรกๆเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ ต่อไป ไม่แน่นะครับ จะมีผู้เล่นเข้ามาเยอะขึ้น ขอคาดเดานิดนึงแล้วกันนะครับ ในข้อที่1เนี่ย ว่า เขาเนี่ยเหมือนเชิญชวนให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นฟรี นะครับ แล้วก็ earn เหรียญได้ แต่อาจจะมีจำกัดนะว่า earn เหรียญได้ถึงเท่าไหร่ นะครับ ด้วยเลเวลเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าต้องการ earn เหรียญต่อ นะครับ ก็จะต้องซื้อ NFT หรือ นะครับ หรืออาจจะ earn ได้ ตลอดแต่ว่าได้เหรียญน้อยมาก ถ้าต้องการได้เหรียญเยอะๆ อาจจะต้องซื้อตัว NFT อะไรเงี้ยไปก็ว่ากันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่จะต้อง earn ได้เนี่ยนะครับ คือเขาจะต้อง มี NFT ซึ่งบางคนเนี่ย เขาอยากจะมาลองสัมผัสตัวเกมก่อน แต่ปรากฏว่าจะต้องมาลงทุนแล้วเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเขาก็แอนตี้ในตรงนี้นะครับเขาก็ไม่อยากจะมาลงทุนก่อนนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดหลายๆคนมาสัมผัส ตัวเกมเนี่ย บางคนอาจจะติดใจก็ได้นะ เนาะ โอเค ส่วนข้อ3เนี่ย เป็นการ burn ที่ดีนะ เป็นการ burn ที่ดีมากเลยนะ คือ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเปิดกล่องมาแล้วก็ได้ gem ที่มันไม่โอเคอ่ะ คือหลายคนไม่ชอบอ่ะ นะครับ ตอนนี้มันเกลื่อนตลาดเลยแล้วราคาตกมาก ถ้าสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น gem ที่ต้องการได้เนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือว่ามันจะปรับสมดุลของราคา คือต่อไปถ้าเกิดว่าทุกคนนะ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้อยู่ทุกคนก็ต้องการ Wisdom Gem ใช่ไหม ถ้าอย่างเงี้ย ทุกคนต้องการ gem สีแดงหมด ทุกคนก็จะมา reroll เนี่ยนะครับ มาสุ่มใหม่ นะครับทำให้ burn MST ไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อตัว gem มันเยอะ นะครับ ตัว gem สีแดงมันเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ราคามันลดลง นะครับ คนก็ ซื้อได้ง่ายขึ้น ราคาถูกลงเนี่ยนะครับ ส่วน gem อื่นเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆลดหายไป แล้วมันจะทำให้ราคา gem อื่นเนี่ยมันสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในตัวเกม นะครับ เดี๋ยวมาดูตลาดกันนิดนึงแล้วกันนะ มาเช็คตลาดกันหน่อย นะครับ โอเค ไปดู Equipment เลยแล้วกันนะครับ เนี่ย Equipment เนี่ย ตอนนี้ ราคา gem ที่ถูกที่สุดก็คือ Hunger Gem นะครับ เพราะหลายคนไม่ได้มองถึงความสำคัญของตัว gem นี้เท่าไหร่ แล้วก็มันมีผลกระทบ น้อยมากเลยนะครับ เพราะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยที่จะ ชอบ gem นี้เท่าไหร่นะครับ ราคาก็จะถูกมากเลย นะครับ ตอนนี้เหลือ 0.0013 BNB เองอะถูกมากๆเลยนะ ถ้าไปดูตรง Wisdom Gem นะครับ ของฟิลเตอร์ก่อนนะ Wisdom เนี่ยแพงที่สุดนะครับ Wisdom ตอนนี้คือ 0.0239 คือราคาต่างกันคนละเรื่องเลยนะ เมื่อกี้ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับ ประมาณสัก 10 กว่าบาท อันเนี้ยประมาณ 200 กว่าบาทเลยนะ คนละเรื่องเลยนะ ต่างกันประมาณ 20 เท่า นะครับ แต่ต่อไปถ้าเกิดมันเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เจมเนี้ยจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ ราคาจะถูกลงนะ เพราะตอนเนี้ย คือ Equipment ณ ปัจจุบันเนี่ยในตลาดมี 700 กว่าอันถูกไหมครับ แต่เป็น ดูดิครับ คือไม่แน่ใจมันอาจจะเท่าๆกันก็ได้นะในตลาด แต่ว่า ราคาเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยนะครับ ราคามันต่างกันเยอะมากๆเลย ต่างกันเห็นไหมครับว่าประมาณ 20 เท่าอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบที่เข้ามาใหม่ถือว่าดีนะ อันเนี้ย ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่อัปเดตและ มีผลกระทบต่อ ตัวเกมแล้วก็ราคาเหรียญมากที่สุดนะ อันนี้ในมุมมองของผมนะ ครับ เพราะนั้นอันนี้น่าสนใจมากเลย อันนี้แทบต้องบอกว่าแทบจะเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เกมเนี่ย เริ่มใส่ใจเรื่องของราคา เรื่องของความเสถียรของเกม เรื่องของ ในอนาคตในระยะยาวของเกมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเดฟ พยายามแก้ไขอยู่นะ ถ้าเกิดแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ย แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นได้เนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะมีผู้เล่นเนี่ยเข้ามาอีกเยอะพอสมควรเลย นะครับ โอเค ส่วนของผมเองเนี่ยนะครับ ตัวผมเองก็ยังเล่นทุกวันเลยนะ ทุกวันเก็บจนครบหมดนะครับ ก็สนุกนะครับ ชอบนะ enjoy กับเกมนี้มากนะครับ จริงๆตั้งใจนะครับ จะ อัพเลเวลอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอถอนรอบนี้ก่อน พรุ่งนี้น่าจะถอนนะครับ ถอน MST ออกมา แต่ถอนแต่ละครั้งนะครับ อันนี้แนะนำ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ว่า พยายามเผื่อไว้นิดนึง สมมุติว่า อย่างผมเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะได้สัก100 MST ละกัน นะครับ แต่ว่าจะเผื่อๆไว้นิดนึงก็คือจะถอนมาประมาณสัก150นะครับ แล้วก็อีก50เนี่ย นะครับ จะแลกไปเป็น BNB ก็คือเอาไว้เผื่อเป็นค่าธรรมเนียมด้วย แล้วก็เอาไว้ซื้อพวก Wisdom Gem ด้วย นะครับ เพราะว่า Wisdom Gem มันต้องใช้ เหรียญ BNB นะครับ แล้วก็ลองคำนวณ ทุกๆคนก็พยายามลองคำนวณเรื่องของเวลาดีๆนะครับว่า ถ้าจะถอนด้วยระยะเวลาเท่านี้เนี่ยเราจะต้องใช้เจมประมาณสักกี่ก้อนนะครับ ก็ลองหารกันดูนะครับ คือ อย่างตัวเนี้ยนะครับ เราลองบันทึกดูนะ ค่าเสื่อมต่างๆเนี่ยนะครับ ทั้งค่า repair แล้วก็ค่า restore เนี่ยลองดูนะครับ คืออย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าพยายามอย่าให้มันต่ำกว่า 70% เนาะ นะครับ เราก็ลองดู นะครับว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ นะครับ แล้วมันจะลดเท่าไหร่ นะครับ ในสายฟ้า 1 อันเนี่ยนะครับ มันลดเท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูแล้วเราคูณวันเอา นะครับ ลองดูว่า มันใช้ทั้งหมดกี่วันก็ลองบริหารดูอย่างของผมเนี่ยก็กะว่าประมาณสัก ใช้ Wisdom Gem สัก 2 ก้อนต่อการถอน 1 ครั้ง ก็โอเคครับ ก็พยายามบริหารให้ประมาณเนี้ย นะครับ คือมันอาจจะ ทุนเยอะนิดนึงนะครับ มันใช้ทุนเยอะหน่อย แต่ว่า โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ก็คือมันยัง earn ได้อยู่ยังกำไรนะ คือที่บอกว่ากำไรเพราะว่า รายได้ที่มันเกิดขึ้นในเกมของแต่ละวันเนี่ยนะครับ มันเกิน ทุนที่จะต้องใช้ในแต่ละวันไป มันก็เลยเป็นกำไร นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ และก็ยังถอนได้อยู่ นะครับ เป็นเกมที่ดีมาก โอเคครับ ก็วันนี้มาอัปเดตข่าวเท่านี้ละกัน แล้ววันไหนที่เขา อัปเดต patch จริงๆเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมาพูดคุยกันอีกทีนึงว่าระบบจริงๆมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ สวัสดีครับ